I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear.
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ต้นอ้ออยู่ที่แกรนด์ไชน่านะคะ โรงแรมแห่งนี้นะคะ มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งค่ะ เห็นวิว 360 องศาเลยทีเดียวนะคะ ชื่อห้องอาหาร Sky View นะคะ อยู่ชั้น 25 จะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวตามต้นอ้อมาเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
La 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 la. See, I'm a young soul in this very strange world, hoping I could learn a bit about what is true and fake.
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ต้นอ้ออยู่ที่ห้องอาหารสกายวิวแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย นั่งอยู่กับคุณชัยวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยวัฒน์ค่ะคุณชัยวัฒน์ทำงานอยู่ตำแหน่งอะไรคะ
สวัสดีครับ อ๋อเป็นผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม
อ๋อ F&B Manager นั่นเองนะคะอาหารช่วยบอกบรรยากาศภายในร้านหน่อยว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างของร้านของเราแห่งนี้ค่ะ
ที่นี่ F&B Manager ใช่ อ๋อได้ครับ คือสกายวิวของเราเนี่ยที่ต่างจากที่อื่นมันจะเป็นเหมือนกับห้องอาหารที่หมุนได้
ค่ะ ใช
นะครับในช่วงกลางคืนเนี่ยสามารถที่จะมองวิวทิวทัศน์รอบๆกรุงเทพได้เลย
่ ค่ะ
นะครับแล้วเราจะไม่รู้สึกตัวเลยนะครับเวลาเราทานข้าวเนี่ยวิวมันจะเปลี่ยนไปพอทานเสร็จ
สังเกตได้
หันมาอ้าวเปลี่ยนไปที่นู่นที่นั่น
อ้าวอีกวิวหนึ่งแล้วสังเกตได้ค่ะท่านผู้ชมเหมือนต้นอ้อนั่งอยู่ก็สังเกตได้ว่าจะผ่านแต่ละเสาแต่ละเสาหนึ่งนะคะ จะเห็นเลยว่าบรรยากาศเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ใช่ ไม่เหมือนกันเลย
อ๋อใช่นี่คือจุดเด่นของที่นี่เลย และอาหารล่ะคะ
ถูกต้องครับ
อยู่ข้างหน้าอ้อแล้วอาหารแต่ละอย่างช่วยแนะนำแต่ละอย่างหน่อยนะคะ
ใช่เนี่ยครับ
ว่าอะไรยังไงมีอะไรบ้างและ
ใช่
signature คืออะไรค่ะ
เพราะส่วนมากนี่ก็จะเป็นอาหารจานเด็ดของเราทั้งนั้นเลยนะครับแต่ที่เด็ดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นจานนี้นะครับที่เราเรียกว่าขาหมูสกายวิวนะครับ
ค่ะ โอเค อืม อืมขาหมูสกายวิวแล้วเนี่ยค่ะเริ่มตั้งแต่แรก
ตรงนี้ก็จะเป็น หมูตุ๋น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เนื้อตุ๋น
เนื้อตุนเนื้อตุ๋น
นะครับ แล้วก็มาเป็นห้อยจ้อปู
แต่ที่ไฮไลท์ที่ใครต้องมาแล้วต้องทาน
นะครับ ใช
ที่ต้อ่งสั่งหมดคือตัวนี้
ขาหมูสกายวิวนี่เอง
และการทำนี่ขั้นตอนยากไหมคะ ที่ว่าจะได้มาเป็นขาหมูที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ให้หนูได้ชิมเนี่ยยากไหมคะ
ใช่ ตรงนี้มันเป็นเคล็ดลับที่ยากอะนะครับคือของอร่อยที่ไหนที่ทำง่ายๆก็คงจะไม่ค่อยอร่อย
แต่อยากให้เปิดเคล็ดลับจังเลยค่ะคุณชัยวัฒน์ค่ะอยากรู้จังเลยว่า signature ของที่นี่นะคะขาหมูว่ามีเคล็ดลับยังไงบ้างในการทอดในการทำที่จะทำให้อร่อยขนาดนี้เป็น signature ของที่ร้าน
ได้
พาไปดูเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะเปิดเผยเลยวันนี้
ได้ครับ ได้ครับได้งั้นเดี๋ยวเชิญที่ห้องครัวเลยดีกว่านะครับ
โอเคค่ะ
Possible mistake, every possible mistake, mistakes, mistakes, mistakes,
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในครัวกันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่ชัยพัฒน์ค่ะข้างหน้าเรานี่คือขาหมู
ครับ
นะคะเป็น signature ของเราเลยนะคะการทำขาหมูให้อร่อยต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ของเราเนี่ยก็จะมาที่วัตถุดิบนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ของเราเนี่ยจะเลือกเฉพาะน้ำหนักแค่ 1.5 กิโล
และถ้าเกินกว่านั้นล่ะคะ
นะครับ เกินกว่านั้นเราจะคัดทิ้งเราจะไม่เอา
โอ้ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้า 1.5 กิโลเนี่ยมันจะพอดีนะครับเวลาเราทอดนะครับแล้วก็เวลามันแห้งมันจะได้
ค่ะ อ๋อ
รสชาติที่กลมกล่อมนะครับ
ก็คือว่ากำลังดีเลยในการเลือกอะคะการเลือกเราต้องแบบว่าเลือกหมูขนาดไหนคะขนาดแบบ
ใช่ ก็เป็นขาของมันนะครับแล้วก็
ค่ะ
หนังของมันเนี่ยคือ ทั้งหนังทั้งเนื้อที่จะเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็ถ้าชั่งนะครับ
ค่ะ ให้แล้วให้ได้ 1.5
ใช่ให้ 1.5
แล้ววิธีทำต้องอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับพอได้ขาหมูมาใช่ไหมครับเราก็นำลงไปทอดพอทอดแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่
ค่ะ
เพิ่มรสชาติของมันยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มสามรสของเรา
ขาหมู อืมแต่น้ำจิ้มสามรสนี่คือ่
นะครับ ใช
รสชาติอะไรยังไงบ้างคะ
ครับเดี๋ยว เราไปดูกันได้นะครับเรา
อ๋อ ก็จะมีบอกด้วย
คือ ใช่วิธีการทำแล้วก็จะมีวิธีการชิมด้วยใช่ไหมครับ
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปรอข้างบนกันเลยดีกว่านะคะว่าหน้าตาเสร็จแล้วจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกัน
ได้
ข้างบนเลยค่ะ
Learn a bit about what is true and fake. But why all this hate? Try to communicate. Fighting trust and love is not always easy to make. La la.
โอ้โหดูการทำนะคะในครัวนี้แบบว่าค่อนข้างยากเหมือนกันพิถีพิถันมากนะคะทอดกว่าจะได้ขนาดนี้นะโอเคตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าต้นอ้อแล้ว
ครับ
อยากจะลองชิมแล้วค่ะว่าอร่อยแค่ไหน
ได้ครับ
ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าต้องจิ้มอะไรยังไงบ้าง
อันนี้เลยครับนี่
อ๋อ นะคะอ่ะมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะท่านผู้ชม
นี่เลยครับคุณอ้อ
ค่ะ แล้วน้ำจิ้มล่ะคะน้ำจิ้มเขาบอกว่า
น้ำจิ้มเรามีสามรสนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่
ฮะ น้ำจิ้ม
จะชอบจะเลือกอะนะครับเพราะว่า
มีแบบไหนบ้างคะ
จะมีเป็นเปรี้ยวเป็นเผ็ดแล้วก็หวาน
โอเคเดี๋ยวหนูลอง
นะครับที่แล้วแต่เราจะเลือก
จิ้มเลยอือฮึแล้วการทำอันนี้ยังไงบ้างคะเนี่ย
สูตรของที่นี่อ่ะที่มันเป็น signature เนี่ยนะครับก็เกิดจากที่เราหมักนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเลยนะครับ
อืม
ไม่ใช่หมักทีนึงแล้วก็เอามาทอดนะครับแต่นี่หมักไว้2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ตุ๋นคือต้มอะนะครับต้มตอนที่หมักด้วยเครื่องเทศนะครับใช้เวลาเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง
อืม ถือว่า
นะครับถึงจะได้รสชาติถึงขนาดนี้มันจะเข้าเนื้อหมดเลย
อร่อยมาก เข้าเนื้อมากท่านผู้ชมนี่ตอนน้องกินไปแบบว่า ละลายในปากเลยอ่ะจะบอกว่าขาหมูอ่ะเรากินที่ไหนก็ได้ถูกต้องไหมคะแต่ทำไมต้องมากินที่นี่คะ
ครับ ครับ
โอ้โหจะบอกเลยว่าทำไมกินที่นี่เพราะว่าเราเคี้ยวไปน้ำไม่เหนียวเลย เนื้อนุ่มเนื้อมันแล้วก็แบบว่ารวมกันแบบว่าเป็นหนึ่งเดียวอะกินแบบอร่อยจริง confirm ค่ะ
ครับ
อร่อยจริงๆเลยถือว่าแบบว่าใช้ได้เลยแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยมากนะคะตอนนี้ก็ อื้อฮือท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะดูแล้วน้ำลายไหลตามแล้วเขาอยากรู้ค่ะว่าที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยร้านของเราอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อของเราก็จะอยู่ที่เยาวราชนะครับเป็นอยู่ในโรงแรมแกรนด์ไชน่านะครับสี่แยกราชวงศ์นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมาอยู่ชั้นที่ 25 นะครับห้องอาหารสกายวิวนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 02 244 นะครับ
ค่ะ อยู่ในโรงแรมใช่ ค่ะ 25 ใช่ ค่ะ อืม
7799
ย้ำอีกทีหนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชมจดไม่ทันค่ะ
อ๋อ 02 244 นะครับ 7799
ค่ะโอ้โฮก็ได้บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอยากมาแล้วเขาอยากรู้ว่าต้องมาวันไหนอะไรยังไงบ้างคะเผื่อแบบมีปิด
อ๋อของเราเนี่ยจะเปิดทุกวันนะครับ
อ๋อ
เปิดทุกวันแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ย
เวลาค่ะ ค่ะ
ระหว่าง1 ทุ่มถึง5 ทุ่มเราจะมีดนตรีเล่นสดด้วยนะครับ
ใช่ ใช่เสียงเพราะมาก
นักดนตรีของเราเนี่ย พิเศษมากเลยนะครับก็จะเป็น
มีใครบ้างคะ
ชื่อคุณสุนทรีจบสมัยนะครับเธอก็เป็น
อืมเราได้ฟังหมดแล้วค่ะ
เหมือนกับแชมป์ของสยามกลการนะครับ
สยามกลการ ค่ะถือว่าบรรยากาศดี
ก็จะร้องประจำอยู่ที่นี่ทุกๆคืนนะครับแต่ยกเว้นวันอาทิตย์วันหนึ่งนะครับ
อืมก็เจอได้นะคะ แล้ววันอาทิตย์นี่คือไม่มี
วันอาทิตย์ก็จะไม่มีดนตรีแต่ร้านอาหารก็ยังเปิดตามปกติ
อาหารยังเปิดเหมือนเดิมโอ้โฮใครที่อยากมาบรรยากาศดีๆแบบนี้ลูกคู่รักนะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะมาที่นี่ได้ตอนนี้ต้นอ้อก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะต้นอ้อต้องกลับไปในสตูแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะไปเจอกันที่สตูต่อเลยค่ะ
ครับผม ไม่แพงครับ ได้ ยินดีครับสวัสดีครับ